สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้เราก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันที่ 12 ตุลาคมแล้วนะครับ ราคาทองคำก็ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะ แต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยแอบมองว่าจะลงต่ออีกสักนิดนึงนะครับแล้วค่อยดีนะครับ แต่เราเห็นสัญญาณบางอย่างแล้วนะครับ รวมถึงตอนนี้มีเรื่องของข่าวสงครามอิสราเอลด้วยยิ่งทำให้ ราคาทองคำยิ่งมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าในระยะสั้นเนี่ยทองคำจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย นะครับ ในส่วนของทองคำนะครับที่เราคุยกันไว้คราวที่แล้วนะ ที่ผมบอกว่าเนี่ยครับตอนเดิมมองว่าตรงเนี้ยจะเป็นโซนแนวรับที่เราอาจจะหวังแค่เด้งนะเด้งได้บางส่วนหรืออาจจะเป็น กรณีที่ลงมาเป็น impulse หรือลงไปเคสนอน ถ้าเป็น impulse ก็ลุ้นดีดแรงของ wave 4หรืออาจจะเป็นเคสนอนก็ดีดได้ประมาณตรงเนี้ยก็โอเคแล้วเรามองว่าอาจจะลึกๆเลยอาจจะลงมาถึงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดีดปรากฏว่าราคาเนี่ย มีการปรับตัวดีขึ้นก่อนครับมันก็จะสอดคล้องกับมุมมองที่ผมให้ไว้ในรอบที่แล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะผมเคยบอกว่า ในส่วนของมุมมองของราคาทองคำเนี่ย ถ้าเรามองเคสเนี่ย ตอนเนี้ยก็ ใน time frame มันเนี่ยเกือบถึง target zone แล้วแหละ ผมขออนุญาตลบก่อนนะ เกือบถึง target zone แล้วแหละแต่ อีกประมาณนิดนึงอะประมาณ 1806 1807 แต่ว่ามาไม่ถึงนะมีการกลับตัวขึ้นก่อนแถวประมาณ 1812 นะครับ ก็ในมุมมองในภาพใหญ่เดี๋ยวผมทบทวนคร่าวๆนะเดี๋ยวไปดูว่าภาพที่เราคุยกันคราวที่แล้วเนี่ย บอกอะไรด้วย ในเคสที่เราตามในภาพใหญ่นะครับเรามีด้วยกันอยู่ 3 เคสย่อยนะไปแบบเร็วๆแล้วเคสที่ 1 ก็คือ ตามเป็น wave 5ที่ยังไม่จบใช่ไหม wave 5ที่ยังไม่จบตัวนี้ก็คือ อะไรครับอาจจะเป็นขา A ย่อ B ขา C แล้วตัวนี้คือขา D นะครับขา D เพื่อลุ้นขึ้นขา E นะครับมุมมองเนี้ยถ้าวิกมันเนี้ยเดือนเนี้ยปีแบบเนี้ยมุมมองเนี้ยขา E เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสครับค่อนข้างสูงเลยนะที่จะขึ้นขา E ลุ้น New High นะครับ ในส่วนของขา D นะครับ ขา D ตอนนี้ทำโลอยู่ที่18 18 1810 1810นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ อยู่ที่ 1804ก็ยังเป็นขา D ได้นะแต่ถามว่าขา E ขา D เนี่ยมันหลุดตรงนี้มาได้ไหมได้ มันก็จะเข้าเกณฑ์ของ ในรูปแบบของ expanding triangle นะครับ เนี่ยแล้วก็ลุ้นขา E ประมาณนี้ ส่วนไอเดียถัดมานะครับ ในภาพใหญ่นะตอนนี้ เหลือเวลาอีก19วันนะก็ลุ้นต่อนะครับลุ้นต่อ ยิ่งถ้ามีปัจจัยสงครามยืดเยื้อเนี่ยมุมมองเนี่ย ได้ลุ้นเลยส่วนเคสที่2ก็ support ในการขึ้นเช่นเดียวกันในภาพใหญ่ ก็คือมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นขึ้นไปเป็นคลื่น1หรือขา A ทั้งหมดนี้อาจจะย่อ wave 2หรือว่า B นะครับกำลังวิ่งขึ้น wave 3อันนี้ยิ่งหรือ C เนี่ยยิ่งขึ้นหนักกว่าเคสแรกนะ E เนี่ยยังมี upside มีเท่ากับ wave 3เลยนะครับแล้วตัวนี้เก็บของในรูปแบบของแฟลตด้วยนะครับ แฟลตด้วยแต่ว่า เดี๋ยวค่อยตามต่อนะครับ ส่วนเคสที่3นะครับก็คือเคสที่มองว่า4ยังไม่จบเคสเนี่ย จะเป็นเคสที่เราตามกันก็คือปรับลึกก็คือตัวนี้คือเคสของ triangle ก็คือ A rebound B C D แล้วตัวนี้กำลังลงขา E ซึ่งชุดเนี้ย ก็อาจจะเป็นการเด้งลงต่อก็คือมองว่าตัวนี้จะเป็น A B C แล้วตัวนี้จะเป็นแค่ขา X นะครับ เนี่ยอันนี้เคสเนี่ยนะแล้วลง A B C เพื่อให้จบ ขา E ชุดนี้ มุมมองเนี้ย เงื่อนไขนี้ก็คือ 61.8 จะเป็นแนวต้านสำคัญของทั้งชุดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอีกไกลนะที่จะมาตัดสินว่ามันจะจบ หรือมุมมองนี้จะถูกตัดหรือยังเนี่ยก็คือประมาณ 1977 เลย หรือเบรกขา B ตรงนี้ไป นะครับถึงจะทำลายเงื่อนไขของ X นะครับแต่ผมมองว่าถ้าทะลุ 1915 1946 ได้นะมันก็เริ่มจะไม่ใช่ละและขนาด size degree อีกตัวเลือกหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอันนี้เป็นภาพใหญ่คร่าวๆ สำหรับทองคำ นะครับ ทีนี้ ในส่วนของภาพของเคสเนี่ยนะครับที่เราพูดถึงรอบที่แล้วนั้นเราจะมีมุมมองของการตามเป็น ถ้าดูจากมันเนี่ยมันเป็นเทนชุดแยกกันนะ A B C เนี่ยตัวนี้จาก B ที่ลงมา C เนี่ย คราวที่แล้วเรากำลังตามขา C อยู่ว่าขา C มีโอกาสจบหรือยัง นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นขา X หรือเปล่านะครับถ้าดูจากมันเนี่ยผมมองว่ามุมมองของเคส ที่ลุ้น X หรือลุ้น E จบเนี่ยตอนนี้มันก้ำกึ่งกันอยู่นะครับ ถ้าชุดนี้กลับมายืนเหนือแนว 38.2 ของทั้งชุดได้ผมมองว่าก็มีลุ้นนะ 1914 ขึ้นไปเนี่ย 1945 มีลุ้นที่จะจบได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตามโครงสร้างของ week นะครับใน week เขาจะเราก็เลยคุยกันว่า พอเรามาดู week เนี่ย โครงสร้างของราคาอย่างที่ผมบอกว่าพอเรามาดูไซส์ก้อนเนี้ย ผมมองว่ามันมีความใหญ่พอๆกับชุดเนี้ย เราก็เลยเลือกรวบสวิงนะเป็นชุดเดียวกันก็คือมองว่าตัวนี้คือขา A ทั้งหมดนี่คือขา B แล้วทั้งหมดนี่คือกำลังลงขา C แล้วเราเลยตามขา C เนี่ยขา C เราตามชุดย่อยนะผมเขียนเป็นสีฟ้าก็คือ1น้อย2น้อย3น้อย ดีด4น้อยเพื่อลง5นะครับถ้า4ดีดแรงเนี่ยโอกาสที่5จะ fail หรือ failure ก็มีสูงนะครับซึ่งตอนเนี้ย มีโอกาสอยู่นะ ถามว่ายังเกินขอบเขตของ wave 4หรือยังผมมองว่ายังนะ ก็คือถ้า overlap เมื่อไหร่เนี่ยโอเคโอกาสน้อยหรือถ้าขึ้นแรงเนี่ยผมมองว่าก็ยากนะเพราะ ชุดเนี่ยมันแรงขายเยอะ แต่แรงซื้อกลับจริงๆถ้าจะลง5 new low ไม่ควรซื้อกลับเยอะเน้นซื้อกลับเยอะด้วยนะครับมันอาจจะเป็นการ confirm ว่า segment นี้ทั้ง segment นี้จบแล้วตอนนี้อาจจะเป็นการขึ้นคนละชุดขึ้นกันแล้วก็ได้ก็คืออาจจะ confirm ว่า C จบอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันก้ากึ่งว่าจะเป็นแค่ 4 เพื่อลง 5 หรือถ้าเป็น x ในภาพใหญ่ก็คือขึ้นแรง ขึ้นได้แรงกว่า แต่ภายใต้ขอบเขตก็คือไม่ควรเกินของ 4.8 ที่เราวัดกันไปเมื่อสักครู่นี้ ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาตามโครงสร้างจากผมขอตามอาจจะตามเป็น 4 เพื่อลง 5 ก่อนแต่ถ้ายังขึ้นแรงขึ้นต่อเนื่องอาจจะมองที่ขา x อันนี้เป็นโครงสร้างหลักที่เราจะตาม แต่ว่ามันจะมีอีกมุมมองหนึ่งนะที่เรามองไว้อีกเคสหนึ่งก็คือมองว่าชุดเนี้ยเป็นชุดเดียวกันนะครับก็คือขา A rebound B นะครับตัวนี้คือขา C ตัวนี้คือขา D และตัวนี้คือขา E นะครับแล้วก็เจียมวิ่งขึ้น อีกของการจบชุดขึ้นถามว่ามองนี้เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะแต่ผมอย่างที่ผมบอกว่า สัดส่วนของ โครงสร้างเนี่ย ของขา C เนี่ย มันสั้นกว่าขา E นะถ้าตรงนี้เป็น expanding triangle เนี่ย มันจะต้องมีความยาวค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่นี่ A กับ E เนี่ยมันมีความยาว C กับ D มันสั้นผมก็เลยมองว่า มันก็เลยให้น้ำหนักน้อยนะครับให้น้ำหนักน้อยมันดูแปลกๆนะผมให้น้ำหนักของเคสที่เป็น non ก็คือถ้าเต็มที่ขึ้นอาจจะเป็น x มากกว่าที่จะเป็นเคสนี้เพราะฉะนั้น ยังไงก็ support ในการขึ้นทั้งคู่นะถ้าจบจุดนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราดูก็คือ target ในการลงเนี่ย ถ้าเอาเป็นเคส non ชุดนี้ เคส non ตรงนี้มันถึงแล้วนะครับ เพราะถ้าเราเอามันเป็นเกณฑ์ในการแยกเนี่ย เพราะเราตามหลักเราใช้มันอยู่แล้วมันเนี่ยอันนี้ปิดเขียวนะอันนี้ปิดแดงเนี่ย มันจบที่1897แล้ววัดเป้าเนี่ยมันจบที่โลนี้ได้ นะครับแต่พอดูวีคเนี่ยมันเหมือน สัดส่วนมันดูแปลกๆนะครับผมก็เลยมองว่าก้อนเนี้ย มันเป็นอาจจะเป็นชุดเดียวกันนะครับคืออาจจะเป็น A B C D E อันเนี้ยพอรับได้ นะครับหรืออาจจะเป็น A rebound B เพื่อลงขา C แต่พอเป็นเคสเนี้ย ขา C เนี่ย ในสัดส่วนของ target เนี่ยมันก็ดันไม่เหมือนจะไม่ถึงอีกนะ มันเกือบถึงนะถ้ามาถึงตรงโซนที่ผม mark เนี่ย มันโอเคเลยแต่ว่ามันก็ทะลุ 60.8% นะ ถามว่าพอรับได้ไหมก็พอรับได้นะถ้าเกิน 60.8 แต่ เป็นนอนที่ไม่ได้สมส่วนอะไรมากนะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้สิ่งที่สนใจต่อคือว่าตรงนี้จะเป็น 4 หรือเป็น x อันนี้คือความต่าง ถ้าอันนี้มุมมองที่ตามนะส่วนนี้ถ้าอีก worst case เลยนะ ผมให้ไอเดียนี้แล้วกัน ไอเดียที่1เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะก็คืออาจจะตามเป็น 4 นะครับหรือตามเป็น x นะครับชุดเนี้ย support ในการขึ้นเหมือนกัน ต่างกันแค่ 4 เนี่ยจะมีขอบเขตอยู่ x ก็มีขอบเขตอยู่แต่ x ขึ้นแรงกว่า 4 นะครับส่วนเคสที่2อันนี้จะขึ้นแรงมากอันนี้คือข้อควรระวังเลยถ้าเกิดว่ามุมมองเนี่ย ไม่ใช่เคสนอนก็คือ A B C D E จบเลยเนี่ย ถ้าเป็นการจบเนี่ยมันอาจจะ rebound เป็นขึ้น2หรือว่า B ในภาพใหญ่ได้ แปลว่ามันสามารถขึ้นทะลุไปถึงนู่นเลย 2,000 นะครับอันนี้คือภาพใหญ่นะ ประมาณนี้แต่สิ่งที่เราจะเห็นตรงนั้นได้คือโครงสร้างเทรนชุดนี้แหละ จะบอกว่าไปถึงไหน เรา drop ไปดู time frame ย่อยครับ ถ้าชุดนี้เราส่วนตัวเนี่ยขอตามเป็นมุมมองของขา x ก่อนนะครับ ตามเป็นขา x ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นขา A แรก นะครับเนี่ย A แรกเดี๋ยวมีย่อ B มี C แล้วเพื่อจบ x อาจจะลงต่อแต่ถ้าเกินขอบเขตเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอันนี้ขอตาม x ก่อน ผมมองว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่เว็บ 4 นะ แต่ว่าไซส์มันก็ยังไม่ได้แบบน่าเกลียดนะครับ เนี่ยก้อนเนี่ย ตรงนี้ใช้เวลาประมาณเนี่ย ตรงนี้ก็ยังพออนุโลมได้นะ ที่จะเป็น4เพื่อลง5นะครับ ถ้าเอาตามไล่ step scale ดีจริงๆอาจจะตามเป็น C ก่อนก็ได้นะถ้าใหญ่แล้วค่อยไปตาม x นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กัน ตรงนี้ราคา rebound ขึ้นมา ผมมองว่าชุดนี้น่าจะขึ้นเป็น non นะอาจจะเป็นขา A ก็คือ target ในการขึ้นเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ A ย่อ B ขึ้น C target เนี่ยผมมองว่าไปได้ถึง1895ถึง1906นะครับ เพราะฉะนั้นขา sell เนี่ยต้องระมัดระวังนะมันขึ้นได้ถึงนู่นเลย1895ถึง1906นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างย่อยต่อ นะครับโครงสร้างย่อยต่อ ถ้าดูจาก day เนี่ยมันเป็น week มันเป็นชุดเดียวกัน นะครับ week เนี่ยเป็นชุดเดียวกัน มีการพักที่1832แต่ถ้าดูจาก day เนี่ยมันเหมือนมันแยก segment ที่ชุดนี้ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ week เป็นเกณฑ์ก่อน ใช้ day เป็นเกณฑ์ในการดูก่อนก็คือชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในจาก 1853 เนี่ยมันจะ support ให้ไปถึงตรงนู้นได้ไหม เรา drop ไปดู 4 ชั่วโมงครับ พอเรา drop มาดู 4 ชั่วโมง โครงสร้างของราคา นะครับ โครงสร้างของราคา เห็นแล้วว่าถ้าตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C ตรงนี้อาจจะเป็นขา C ย่อยก็คืออาจจะเป็นขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วนี่อาจจะเป็น 3 แล้วเดี๋ยวอาจจะมีย่อ 4 แล้วขึ้น 5 เพื่อให้จบขา C เพราะฉะนั้น อาจจะยังมี upside หรืออาจจะเป็นสารที่ไม่จบเพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ย ยังมองขึ้นต่อได้ระยะกลางอาจจะมีการพักตัวซึ่งอาจจะเป็นพัก wave 4 หรือว่าถ้าพัก C นี่พักแรงหน่อยนะครับ แต่ยังมี upside อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าย่อมาผมมองว่าหน้า buy ยังลุ้นได้อยู่นะครับเพื่อลุ้น target ก็คือ high เดิมหรือว่าเป้าตรงนี้นะครับถ้าย่อลึกก็ระวังให้เผื่อมุมมองของ X ไว้ด้วย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดผมก็เลยมองว่าแนวต้านระยะสั้นนะครับผมมองว่า3ของชุดย่อยตรงนี้ อาจจะติดที่ประมาณ1881ถึง1884ก่อนมีโอกาสย่อหรือพักตัวก่อนนะครับ ถ้าเป็นแค่3ก็คืออาจจะย่อ4อาจจะย่อลึกกว่านี้นิดนึงนะครับ เพื่อไป5ตรงนู้นก็คือ target 1895 1904อาจเป็น target ระยะไกลพอดีเลย นะครับ1895 1904เพราะฉะนั้น ผมมองว่าใครที่ติด ขา sell หรือว่าขา short ที่ sell หรือ short มาตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวในระยะกลางได้ก็ลุ้นให้มันหลุดในการใครที่แบบไปไล่ sell short ด้านล่างมานะตรงนี้อาจจะลุ้นสั้นๆก่อน ส่วนขา buy ถ้าย่อมา1872ไม่หลุดมีลุ้นที่จะฟื้นตัวก็คืออาจจะลุ้นเป็น wave 4ย่อยเพื่อลุ้นขึ้นขา5ได้แต่ถ้าย่อลึกมาถึง1862 1866ผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของขา x ของ non ชุดที่2แหละพอนึกภาพออกใช่ไหม ตรงนี้อาจจะเป็น non ก็คือ A B C ใช่ไหม A B C ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อยของ C ก็คือ1 2 3 x ใช่ไหมนี่อาจจะมีการย่อ4ก็ขึ้น5แต่ถ้าตรงนี้มันย่อลึกผมเปลี่ยนสีนะ ก็คือมันย่อลึกมันอาจจะ confirm ว่า C อาจจะจบตรงนี้แล้วตรงนี้อาจจะเป็น x แทนเพื่อขึ้น A B C หรืออะไรก็แล้วแต่โครงสร้างในภาพใหญ่เพราะฉะนั้น ถ้าแนวรับที่จะย่อสวยๆแล้วขึ้นต่อ1871 72นี่ไม่ควรเกินนะมีอาจสูงกว่านี้ก็ได้โซนนี้ไม่ควรหลุด ประมาณนี้สำหรับขา buy ถ้าตรงนี้เป็นรุ่นขา X แทน ประมาณนี้สำหรับทองคำก็ หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านก็ใครที่ชื่นชอบ การวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ